อนนี้กำลังได้รับผลกระทบเลยนะครับเพราะว่าโรงงานผลิตไก่ขนาดใหญ่เนี่ยมีคนงานติดโควิดกันระนาวเลยทีเดียวครับทำให้โรงงานเองก็ต้องมีการแปรสภาพหยุดการผลิตไปชั่วครั้งชั่วคราวและแน่นอนครับเมื่อโรงงานขนาดใหญ่หยุดการผลิตก็กระทบกับราคาไก่สดเนี่ยนะครับเพราะว่าความต้องการเท่าเดิมแต่ผลผลิตเข้าสู่ตลาดมันน้อยลงนะครับตอนนี้ราคาไก่เนี่ยปรับเพิ่ม กิโลหนึ่ง5 บาท 10 บาทเลยทีเดียวครับ ที่ตลาดสดยิ่งเจริญครับย่านสะพานใหม่อันนี้ก็เป็นตลาดใหญ่นะครับมีประชาชนไปหาซื้ออาหารอย่างต่อเนื่องนะครับพ่อค้าแม่ค้าอาหารแปรรูปรายนี้บอกเลยครับว่า ตั้งแต่พบการติดเชื้อในกลุ่มโรงงานอาหารแปรรูปขนาดใหญ่เนี่ยนะครับสินค้าบางชนิดไม่มีจำหน่ายเลยครับเช่นนะครับไส้กรอกไก่เนี่ย ตอนนี้ขาดตลาดเลยจะมีขายอยู่ตอนนี้ก็คือมาจากโรงงานขนาดเล็กทั้งนั้นเลยเพราะโรงงานขนาดใหญ่เขาหยุดการผลิตนะครับไปฟังเสียงแม่ค้ากันดูครับ
หมายถึงว่าตอน
ค่าส่งครับ
นานหรือยังคะ
ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
ค่ะเพราะว่าอะไรคะค่ะ
เพราะว่าพนักงานติดโควิดครับ
อ๋อมีโรงงานอะไรบ้างคะ
เบตาโกครับ
แล้วก็
กาฟาร์มครับ
สาฟา
บิลกี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ซีพีครับ
ซีพี
แหลมทองครับ
ค่ะหลายยี่ห้อเลยเนาะ
ซิกเนเจอร์ครับ
แล้วที่ขายอยู่ตอนนี้คือเป็นของที่ไหนบ้างคะมันของเล็กๆเหรอคะโรงงานเล็กๆ
ก็บริษัทเล็กๆครับ
นี่แหละครับทุกยี่ห้อก็คือ
ค่ะ
สินค้าที่ทุกคนกินกันทั้งนั้นเลยนะครับ
รู้จักกัน
ตอนนี้มาจากยี่ห้อเล็กๆซึ่งอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตากันมากนักแต่ก็มีแบบนี้ก็ต้องขายแบบนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนร้านขายไก่สดหลายร้านก็บอกตรงกันเลยนะครับว่าตอนนี้ราคามันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น2 บาทถึง 5 บาทนะครับบางส่วนบางชิ้นเนี่ยปรับ 10 บาทก็มี ส่วนปริมาณไก่ที่รับมาขายลดลงจากเดิมครับพบว่าบางโรงงานมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เสียงแม่ค้าจริงๆนะครับเชิญไปฟังกันดูครับ
ไก่ก็ปรับขึ้นค่ะเกือบทุกตัวเพราะว่าตอนนี้โรงงานปิดเยอะแล้วก็ทำให้ไก่เนี่ยขาดพอขาดเสร็จเราก็ต้องได้เป็นพวกของฟรีซของสดก็จะแบบไม่มีเชือดแล้ว ก็กลายเป็นของฟรีซทั้งหมดแล้วของฟรีซก็คือราคามันก็จะ โดดขึ้นไปค่ะ
ค่ะขึ้นมาประมาณกี่บาทคะตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างว่าเป็นปีกน่องอะไรแบบนี้ค่ะ
มันแต่ละราคาก็ตั้งแต่2 บาทขึ้นไป2 บาท3 บาท4 บาท5 บาทแล้วแต่ตัวถ้าตัวไหนขาดแบบหนักๆหรือว่าตัวนี้เคยแบบส่งออกนอกหรืออะไรเงี้ยก็จะแบบอาจจะโดดไป5 บาทเลยอะไรเงี้ย
นี่แหละครับราคาก็ปรับขึ้นทั่วหน้านะครับเอามาดูราคาย่อๆกันหน่อยแล้วกันนะครับราคาเนื้อไก่ล้วนเนี่ยนะครับหรือว่าประมาณสักอกไก่เนี่ย
ค่ะ
ก็ปรับกิโลกรัมละ65 บาทขึ้นไปเป็น70 บาทนะครับส่วนเศษเนื้อไก่ปรับจากกิโลกรัมละ55เป็น60 บาทอันนี้ถ้าบอกว่าปรับ5 บาทอาจจะดูไม่เยอะแต่พอเทียบกับราคาต้นทางแล้วเนี่ยปรับเกือบ 10% เหมือนกันนะครับรวมถึงปีกไก่ราคากิโลกรัมละ120อกไก่กิโลกรัมละ65แบบนี้เป็นต้นนะครับส่วน กรณีการพบผู้ติดเชื้อซึ่งเป็นแรงงานในเครือสหฟาร์มนั้นนะครับทางอธิบดีกรมการค้าภายในท่านวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมครับออกมาพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าแม้ว่าจะปิดโรงงานนะครับมันกระทบกับไก่สดที่ออกสู่ตลาดอย่างแน่นอนแต่เชื่อว่าจะกระทบไม่มากครับเนื่องจากว่ายังมีสต็อกไก่แช่แข็งอยู่ปริมาณหนึ่งแล้วก็ขอความร่วมมือผู้ค้าว่าอย่าปรับราคาขึ้นในช่วงนี้นะครับแต่ก็เนี่ยแหละครับด้วยความ ที่มันขาดตลาดนะครับราคามันก็เลยปรับตัวสูงขึ้นตามกลไกตลาดไปด้วยนะครับ
ค่ะ